สวัสดีครับ จากเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ คลิปนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างกระบอกไล่นกนะครับ แบบท่อ PVC ขนาด 2 นิ้วนะครับ ทั้ง 2 ราคานะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นขนาด 2 นิ้วนะครับ รุ่นแรกนะครับตัวนี้ราคา 450 นะครับ อันนี้เป็น 2 นิ้วรุ่นใหม่นะครับ ราคา 470 นะครับ ก็แตกต่างตรงนี้ครับ ตรงหัวจุดครับนะครับ ตรงนี้นะครับ 450 เนี่ย หัวจุดนะครับ จะทำจากชิ้นส่วนของขวดน้ำอัดลมนะครับ ในส่วนที่เป็นคอขวดนะครับ แล้วก็ฝาขวดน้ำอัดลมนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยขันเข้าไปนะประมาณเกือบสองรอบสองรอบได้นะครับสองรอบได้ ส่วนอันนี้นะครับจะทำจากอันนี้เป็นขนาด2 นิ้วนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ราคา 470 นะครับ ตรงนี้จะเป็น PVC นะครับ ชิ้นส่วนของ PVC อันนี้ก็เป็น PVC นะครับ ขนาดหัวจุดก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่แมกนีโตเท่ากันนะครับ ต่างกันที่ขนาดนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความมั่นใจขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกลียวมันจะหลายรอบนะครับ หลายรอบกว่านะครับ อันนี้ประมาณ 2 รอบนะครับ อันนี้มากกว่า 2 รอบแน่นอนนะครับ เกลียวลึกนะมันเวลาขันเข้าเนี่ยไม่ต้องไปขันแน่นจนแน่นมากจนมันสุดนะครับอันเนี้ยแล้วแต่นะบางตัวมันก็ขัดลงได้สุด บางตัวก็ขัดได้ไม่สุดนะครับ ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ เดี๋ยวจะคลายออกไม่ได้ เนี่ยหลายรอบนะครับสังเกตได้เลยนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่ทำจาก PVC นะครับ ชิ้นส่วนของพวกข้อต่อท่อนั่นแหละนะครับ หนานะครับเกลียวหลายชั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ เรื่องความปลอดภัย ไม่มีทางหลุดแน่นอนครับ ราคาขายต่างกันครับ เพราะว่าต้นทุนต่างกันนะครับมันก็เลยต้องบวกเพิ่มขึ้นมานะครับรุ่นนี้ก็จะประหยัดเงินลงไปนะครับ รุ่นนี้พอปรับปรุงให้มันแข็งแรงขึ้น มันก็มีต้นทุนขึ้นนะครับ ต้นทุนขึ้นก็เลยต้องบวกต้นทุนเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ